สวัสดีครับ เจอผมอีกครั้งครับผมกับช่างชัย ครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ สำหรับคลิปนี้จะมารีวิวการประกอบ ฝั่งคลัตช์ครับผม ฝั่งคลัตช์ของ Yamaha TZR ครับ หรือว่า ที แซด เอ็ม ครับ จะเหมือนกันครับ หรือว่า วี อาร์ ครับผม จะคล้ายๆกันครับ จะเหมือนกันครับ คันนี้เป็นคันที่ ลูกค้า หรือว่าช่างคนอื่นครับ เขาถอดมาแล้วเขาทำไม่ได้ครับ เขาประกอบไม่ถูกครับ เขาก็เลยเอามาให้ ประกอบให้ครับ ก็รื้อออกมาแล้ว เช็คดูแล้วครับผม ก็ ดูแล้ว ไม่ได้ครับ ก็เลยจะประกอบใหม่ครับ ประกอบให้ใหม่ให้มันได้ครับผม ให้มันถึงไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ให้มัน ได้ใช้งานได้ครับผม เพราะว่า เอ่อ อะไรบางตัวมันอาจจะไม่ครบครับผม เพราะว่า ตามที่ดูแล้วมันก็ไม่ครบเท่าไหร่ครับ ก็ ขอเชิญรับชมครับ ก็คือดัดแปลงมั่งครับนิดหน่อยเพื่อให้ที่จะให้มันใช้งานได้ดีครับ ตอนนี้คือก็คือฝั่งคลัตช์ล้วนๆครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ เริ่มเลยครับผม ใส่บูทครับ บูทฝั่ง ฝั่งสิ้นข้อขวาจานไปเอสิ้นข้อขวาครับ ปกติมันจะมี นี่ครับ มันจะน็อตตัวนี้ครับ จะล็อกจะมีตัวครอบอยู่นะครับ กันจานสิ้นจานไฟมันหลุดออกมาครับ แต่ว่าอันนี้ไม่มีครับ ไม่มีมาครับ ก็จะประกอบให้แล้วก็ก็จะบอกเขาว่ามัน อ่ามันต้องมีตัวนี้นะครับ ก็คือมันไม่มีอะไรทำให้ครับผมหรือจะดัดแปลงก็ ก็ไม่ดัดครับ ก็ไม่ทำครับ เพราะว่าถ้าตัวนี้มันใหม่ครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะใหม่ครับ แล้วต่อเข้ามันก็แน่นครับ ถ้ามันแน่นมันก็จะไม่หลุดออกมาครับ แต่ถ้ามันหลวมก็จะมันก็จะหลุดออกมาได้ครับ แล้วก็ ใส่ บูทตัวนี้เข้าไปครับ บูทสินข้อขวาเข้าไป แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยเฟือง ที่ต่อกับเฟือง แกนสตาร์ทครับผมนี่ครับ อันนี้คือแกนสตาร์ทครับ อันนี้คือเฟืองที่ ต่อกับ แกนสตาร์ทครับ ก่อนอื่นเราก็จะ
เข้าหัว ซุกเข้าหลัง
มันก็จะไม่กิ๊บ อยู่สองตัวครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ใส่เข้าไปครับ แต่ว่าไปล็อกล่างกันครับ พอล็อกล่างปั๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ จะรวมหน่อยนะครับ แต่ดูสภาพแล้ว รวมแบบนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ ก็จะใช้แหวนครับ ใส่แหวนเข้าไปครับ แหวนบางๆตัวนึงครับ แล้วก็ใส่ กิ๊บล็อกอีกตัวนึงครับนี่ก็เสร็จสิ้นครับผม แล้ว ต่อมาครับ ต่อมาเราก็จะใส่ เฟือง balancer ครับ เฟือง balancer ครับผม จะมีจุดอยู่ครับเห็นไหมครับ จุด ก็ขอออกตัวไว้ก่อนครับผมว่าเออ รถรุ่นนี้ครับไม่ได้ทำนานนะครับจำก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับจำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมแต่ก็สามารถที่จะประกอบได้ครับ ทำให้ใช้งานได้ครับผม balancer เข้าไปครับ ก็ก็จะเฟือง ตามด้วย เฟืองขับตัวนี้ครับผม เฟืองขับ อ่า ข้อเหวี่ยงครับ นี่ครับมันจะมี mark เหมือนกันครับต้องให้มันตรงครับต้องใส่ mark ให้ตรงครับไม่งั้น การทำงานของ เครื่องยนต์มันก็จะไม่เสถียรครับอาจจะสั่นครับ ติดครับติดขี่ได้แต่ว่าอาจจะสั่นไม่นิ่งประมาณนั้นครับผม ขี่ยากครับประมาณนั้นครับ ต้องให้ตรงต้องคลิปให้คลิปต้องให้ตรงครับ นี่ครับต้องให้ตรงอันนี้คือไม่ตรงครับ
ขวดน้ำก่อนเนี่ยรอแป๊บนึง
ลงแล้วไม่อยากขึ้นครับ ยังไม่ตรงอยู่ครับยังหนีอยู่ฟันหนึ่งอยู่ แน่นครับ ไม่อยากจะขึ้นครับผม อันนี้เป็นการ ถือว่าเป็นการรีวิวให้ให้ดูครับผมทำเป็นทำเป็นแนวทางครับให้ดูครับผม อาจจะไม่ ถูกใจใครบางคนครับผมอาจจะว่าสกปรกแล้วประมาณนั้นครับอันนี้คือทำเป็นแนวทางให้ดูก่อนครับ เป็นแนวทางที่ดูแล้วใช้ได้ครับผม ตอนนี้หา ริมอีกตัวอีกตัวหนึ่งครับริมอยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง หาริมก่อนครับ ไปไหนเอ่ย ริมไม่มีครับริมหายไปหนึ่งตัวเดี๋ยวแล้วครับ ครับริมเข้าไปครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาครับ ก็จะใส่ สอดแกนแกนเกียร์ครับ แกนเกียร์เข้าไปครับผม แกนเกียร์ก็มันจะไม่ยากครับผมสำหรับเราจะมาห้า จะทำง่ายครับใส่ยากง่ายครับผม ใส่เข้าไปครับ ตามด้วย สปริงล็อกเกียร์ครับ อ่าต้อง ต้องใส่ตัวล็อกเกียร์นะต้องต้องล็อกกระปุกเกียร์นะครับ ต้องต้องใส่ตัวล็อกกระปุกเกียร์ก่อนครับไม่งั้นก็จะใส่ยากครับผม มาดูว่าใส่ประมาณไหนครับ นี่ครับ อืมหลุดครับ ประมาณนี้ครับ
ใช่ใช่นี่เข้าแล้ว แนวดึงนี่นะ
ประมาณนี้ครับ
รุดทั้งสองตัวเนี่ย เปิดแล้วบโรงเรียนหน่อยโรงเรียนนี้บ่ปิด
ประมาณนี้ครับผมพอขันแน่นแล้วเราต้องมาขยับดูครับว่ามันดีดครับมันดีดหรือเปล่าครับนี่ครับอย่างนี้ครับต้องแบบนี้ครับ ตามด้วย แกนเทเกียร์ครับคราวนี้ แกนเทเกียร์แบบนี้ครับ พอเราใส่ แกนเตะเกียร์เสร็จครับ คราวนี้ เราก็มาใส่ แกนเกียร์ครับ แกนสตาร์ทครับพูดผิดไม่ใช่แกนเกียร์แกนสตาร์ทครับผม ใส่ประมาณนี้ครับ นี่ครับสปริงมันจะเข้าในรูนี่ครับ ตัวนี้จะจะล็อกอยู่ในตรงนี้พอดีครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะล็อกอยู่นี่สปริงก็จะอยู่ในรูครับ ตัวล็อกสปริงครับแล้ว สปริงมันก็อยู่จะอยู่ท่านี้ครับผม แล้วก็เราก็บิดขึ้นมาครับบิดมาให้มันเข้าลงในรูนี่ครับ ตอนแรกที่คนเก่าเขาใส่มามันมันไม่ดีดครับ มันไม่ดีดแต่ตอนนี้ดีดหรือเปล่าครับ เราต้องลองครับใส่เข้าไปแล้ว ก็ต้องลองดูก่อนว่าดีดไหม นี่ครับผม ผมใส่เข้าไปครับ มันมีแกนครับนี่ครับนี่ครับมันต้องดีดอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ คือคือใส่ไม่เป็นมันก็ไม่ดีดครับผมเขาไม่รู้เขาใส่ยังไงจริงมันก็ไม่ได้ยากนะครับแต่ว่า ทำไม่ทำไม่ได้ครับทำไม่ถูกมันก็ไม่ดีดครับ นี่ครับเห็นไหมครับดีดครับ คราวนี้ ก็ถึงขั้นตอน คราวนี้ก็จะใส่รางคลัตช์ครับ รางคลัตช์ตัวใหญ่ครับผม
ยาแก้ปวดมันมาหลายแค่คือซื้อ
อันนี้
คือซื้อยาใส่น้ำ
อันนี้ mark ตรงครับ mark ตรงครับเห็นไหมมันเป็นจุดครับ แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ครับ
มันปาดกินอยู่หม้อเนี่ย
เฟืองอีกตัวนึงครับ
กินเขา
คราวนี้ เราก็จะมา ประกอบครับ ประกอบ ชุดรางคลัตช์ตัวใหญ่ครับผมชุดคลัตช์ตัวใหญ่ ปกตินะครับ ก็ไม่รู้ว่า มันจะใช่ตัวนี้ไหมหรือหรือเปล่าครับผมเพราะว่า ดูแล้วไม่คุ้นตาครับแต่ก็เอาตัวนี้ลองเข้าไปครับ
เพราะว่าข่อยถอดข่อยถอดจะใช้บ่เป็น
ลองเข้าไปครับ
มันดีดขึ้น
แล้วก็ อืมไม่ได้ครับเราต้องขันน็อตตัวนี้ก่อนครับ อันนี้คือทำเป็นแนวทางครับผมยังไม่ได้ขันแน่นนะครับ
ต้องดู ที่ปวดไปก็สูบยาบ่ถอย ฮะ สูบยาบ่ถอยก็หมอนัดตรวจเอาจะว่าเป็นไห้ โอ๊ย เขาไปตรวจซะ
ขันน็อตก่อนครับ
ห้ามเจ้าของบ่ได้มันสูบยาบ่ได้ท่านเขาบอกไปตรวจเขาว่าปอด เขาตรวจเขาสงสัยได้ ปวดยามันเป็นอะไรเขาว่า ถ้าเอาไปกระตุ้นให้ไปตรวจมันก็ตรวจเถื่อมันก็ คนไหนคนห้ามเจ้าของ
ผมจะยังไม่ขันแน่นนะครับ ผมจะยังไม่ยิงครับ จะทำเป็นแนวทางครับผม นี่เป็นสปริงครับ แหวนสปริงครับเอาด้านโก่งลงครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่บูทเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ รังคัดตัวใหญ่เข้าไปครับผม เดี๋ยวตัวนี้เป็นเฟือง อ่า เป็นเฟืองขับ รอบวัดรอบครับ ตัวนี้มันจะขับวัดรอบครับแต่วัดรอบไม่มีแล้วครับ รถมันเก่าแล้ว เรือนใหม่ยังไม่มีเลยครับแต่ก็ใส่ครับใส่เข้าไปให้ให้มันให้มันสมบูรณ์ครับ นี่ครับ ใส่เฟืองคลัตช์เข้าไปแล้วเราก็ มันจะมีบูทแบบนี้ครับ ลองเข้าไปครับ ครับลองเข้าไปแล้วก็ จะใส่ชามกดคลัตช์ ชามบีบคลัตช์สี่ขาครับ เข้าไปครับ นี่ครับ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีแหวนครับผม ต้องหาแหวนมาใส่ครับตัวนี้จะเป็นแหวนนะครับจะมีแหวนนะครับปกติอันนี้ถอดออกมามันไม่มีไม่มีครับ ก็จะหาใส่ครับผม เป็นแหวนแล้วก็มีตัวล็อกด้วยครับตัวนี้ เป็นแหวนบางๆแล้วก็ล็อกนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่มีครับผมก็จะ ใช้แหวนธรรมดาครับ ใช้แหวนธรรมดาไปก่อนครับนี่ยังไม่ได้ครับ หนาไปครับ ตัวนี้ก็ไม่เข้าอีกครับ ใช้แหวนธรรมดาไปก่อนนะครับ กรอบเพื่อเป็นแนวทางครับผม สำหรับคนที่ สำหรับคนที่ ทำไม่รู้ทำไม่เป็นครับผม ปกติตัวนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ใส่ครับ นะครับจะมีอยู่ประมาณนี้ครับ หรืออาจจะใส่ทีหลังครับผมแต่ตอนนี้ผมยังไม่ใส่ครับทำเป็นแนวทางให้ดูก่อนครับ ทำให้มันใช้งานได้ก่อนปกติก่อนครับผม ตัวนี้เป็นเบอร์สิบเก้าครับ ต้องขันให้แน่นหน่อย ตอนนี้ก็ใส่ รางคลัตช์แล้วก็ ตัวกดอ่าตัวบีบคลัตช์ สี่ขาตัวในใส่เข้าไปแล้วครับ ยิงขันแน่นนิดนึงครับผม แล้วก็ มันจะมี แกนกดคลัตช์ครับจะใส่เข้าไปในรูนี้ครับ อันนี้ครับ แล้วก็จะมีสปริงไม่ใช่จะมีลูกปืนอีกลูกเล็กๆอีกลูกหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะมาหามาใส่ให้ดูครับผม ก็จะมี นี่ครับ ลูกปืนลูกเล็กๆลูกหนึ่งครับ ใส่ลงไปครับ นี่ครับ คราวนี้ก็จะเรียงแผ่นคลัตช์ครับ แผ่นคลัตช์แผ่นแรกครับ เราจะแผ่น แผ่นคลัตช์เข้าไปก่อนครับ ตามด้วย แผ่นเหล็กครับแผ่นคลัตช์ครับสลับกันไปเรื่อยๆครับ
ครับ
สลับไปเรื่อยครับ
โอเคตัวนั้นอยู่ โอ้เมื่อยให้นักขี่รถก็ได้
สลับไปเรื่อยครับผม แผ่นคลัตช์ค่อนข้างจะเยอะครับเพราะเป็นรถรุ่นเก่าครับรถร้อยห้าสิบครับ แล้วเราก็ ตัวนี้ครับ เวลาใส่ครับเห็นไหมครับมันจะมีมีร่องครับ
อย่างเดียวกันแล้วมั้ง
ตัวนี้จะมีร่องตัวนี้จะมีเดือยครับ เป็นเหลี่ยมอยู่ครับเราต้องใส่ให้มันตรงครับ ตอนที่เขาใส่มาใส่ไม่ตรงครับเราต้องใส่ให้มันตรงนะครับ ถามว่ามี mark ไหม มันก็มีนะครับ mark ใช่ตัวนี้หรือเปล่าครับผม นี่ครับ นี่ครับ mark ครับ mark mark ครับลองใส่ดูครับ
ถามมึงกัน
นี่ครับเข้าเลยครับ ใส่แล้วก็เข้าครับ เพราะมันมี mark ของมันอยู่ครับแต่คนอ่าใส่คนก่อนเขาไม่รู้ครับว่ามันมี mark ครับดูไม่ออกครับ ใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ ลองขันสปริงครับสปริงกดคลัตช์ครับ
มันหู้เขากันไม่ได้
สปริงกดคลัตช์
ก็คนละยี่ห้อแหละแต่ว่าใส่ก็ได้
ต้องประมาณนี้ครับต้องทำแบบนี้ครับ
มันมันมันบ่
มันถึงจะใช้งานได้ครับ
มันบ่เสมอไปคือสิเป๊ะไปจังซี่นะ
ถึงจะขี่ใช้งานได้ครับ ถ้าทำไม่จริงไม่รู้จริงครับมันก็จะทำลำบากครับทำไม่ได้ครับ ลูกค้าก็รอรถใช้รถก็ไม่ได้ใช้ครับ
อะไรเนี่ย
สุดท้ายก็เสียตัวเองครับผม
คู่มันกับซองสอดใส่กัน
น้องๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากถึง ทำให้ น้องๆดูครับผม ที่ไม่เป็นช่างที่ยังไม่เคยผ่านหรือยังไม่รู้หรือยังทำไม่เป็นครับผม มาดูครับว่า ตอนที่เรา ทำ เสร็จครับ มันจะใช้งานได้ครับหรือเปล่าครับผมมันจะสตาร์ทได้ไหมมันจะเกาะไหมครับผม ระบบเกียร์ก็ รื้อออกมาดูแล้วครับชุดกลางแข้ง เกียร์ครับก็ใช้ได้อยู่ครับก็เลยไม่ได้ทำครับผมพอดีติดงานหลายอย่าง แต่ตอนนี้ก็สำหรับคลิปสำหรับอ่าข้างคลัตช์นี่ก็ ตั้งใจทำให้ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางครับผม สำหรับคนที่ทำไม่เป็นครับ ทำไม่เป็นหรือถ้าทำไม่ได้ครับผม ดูทำตามดูแล้วทำตามก็จะทำได้ครับ ใครที่ ไม่เข้าใจอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผม ก็จะทยอยตอบให้ครับอย่างตัวนี้ครับ
เฮ็ดเทียน
มันก็จะมีแหวนบางๆอีกตัวนึงนะครับรองอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่
อ่า
เบียดมาก
สำหรับเฟืองปั๊มน้ำนะครับโอ้เฟือง
ถาม
สำหรับเฟืองอ่าวัดรอบนะครับมันต้องมีครับ ตอนนี้ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็มาดูครับว่า มันจะคลัตช์มันจะกดได้เปล่าครับผม เราต้องตัวนี้เป็นเป็นตัวตั้งคลัตช์นะครับเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวตั้งครับแล้วก็หมุนเข้าไปครับ หมุนหมุนเข้าไปจนมันชนนะครับ หมุนเข้าไปจนชนครับ ชนไหม อ่าได้แล้วครับ หมุนเข้าไปจนชนตั้งจนชนครับแล้วเราก็ มากด มากดคลัตช์ฝั่งนี้ดูครับ
จ้าจ้าจ้า
มากดคลัตช์ฝั่งนี้ดูครับว่ามันมันจากไหมมันมันแยกออกจากกันหรือเปล่าครับมันจากไหมครับนี่ครับจะคอยดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมันต้องขยับอย่างนี้ครับ นี่ครับ พอเรากดคลัตช์คลัตช์มันก็จะแยกออกจากกันมันก็จะจากครับก็จะฟรีครับพอเราปล่อยคลัตช์มันก็จะหนีบครับนี่ครับประมาณนี้ครับผม อย่างนี้เขาถือว่าใช้ได้แล้วครับผมแบบนี้ถือว่าใช้ได้ แล้วคราวนี้ก็จะมาใส่ฝาครอบครับ ใส่ฝาฝาครอบจานไฟครับ แล้วก็จะสตาร์ทให้ดูครับผมว่า มันสตาร์ทได้แล้วมันกลับหรือเปล่าครับผม เพราะที่ทำมามัน สตาร์ทไม่ได้ครับแล้วก็ไม่กลับด้วยครับ สตาร์ทไม่ได้สตาร์ทได้อยู่ครับแต่ไม่กลับครับคราวนี้ก็จะ ใส่ฝาครอบครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยครับผมแต่ถ้าใครที่ตั้งใจดูแล้ว ตั้งใจดู สังเกตดีๆไม่เข้าใจก็ถามหรือว่าดูหลายๆรอบครับถ้าทำไม่ได้ก็ต้องดูหลายๆรอบครับ ว่ามันจะ
ที่เหมือนเด้
ก็จะสามารถที่จะทำได้ครับ
ที่ไหนของมันนี่
ตอนนี้ ซิมผมยังไม่ใส่ครับผม ซิมมันหลุดออกมาครับ ผมก็จะ ใส่เฉพาะตัวนี้ก่อน
ได้ดอกมั้ง
เข้าไปก่อนครับ
ได้แล้วพอดีเลย เปลี่ยนไหม
ตัวนี้ติดอะไรอยู่ครับ
ไปที่อย่างยางก่อน
ไม่อยากจะเข้าครับ
เนี่ย
นี่ครับ ยังไม่ได้ครับ มันยังเข้าไม่สุดครับ ยังมีปัญหาอยู่ครับ เราจะเป็นช่าง ที่ทำได้สมบูรณ์แบบมันก็ไม่ใช่ง่ายเท่าเรื่องง่ายเท่าไหร่นะครับ ยิ่งรถบางคันมีปัญหานี่ยิ่งแล้วเลยครับ ดูว่า บูทพลาสติกตัวนี้ครับ มันลงในร่องมันลงในร่องลงร่องล็อกสปริงหรือเปล่าครับ ลงร่องสปริงหรือเปล่าเพราะว่ามันถ้ามันลงไปร่องมันก็จะติดครับ
ไม่ได้
ค่อนข้างจะ
เออไม่ได้เดี๋ยว
ต้องออกนะครับนี่ครับ กดก่อนครับแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ครับ
ฝากไว้กันเดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อมาใส่ ซื้อมาใส่
นี่ครับต้องลองลงเข้าไปแบบนี้ครับ ต้องลงร่องเข้าไปแบบนี้ ถ้ามันไม่ลงมันก็จะค้างครับ จะค้ำครับ
น้ำบอกตาใส่จะบาทเนาะ
นี่ครับ ตอนนี้ลงแล้วครับผม
ตาใจจะบาท
บอก
ขอบคุณมาก
นี่ครับลงแล้วครับลงสุดแล้วครับ ลงสุดแล้วเราก็ ขันน็อตไปสัก
เจ้าตัวนี้
สองตัวครับผม
ครับครับ ทำมาประกอบตัวนี้ก็ให้พ่อก่อน เอาน็อตมาประกอบกันเดี๋ยวที่ใส่เดี๋ยวลงมาใส่
ขันน็อตแค่สองตัวครับผมเพื่อความรวดเร็วครับเพื่อความรวดเร็วว่าเออเราประกอบข้างคลัตช์ มันจะได้ไม่เสียเวลาเยอะครับนี่แค่นี้ก็ถือถือว่าเสียเวลาเยอะแล้วครับผม นี่ครับเป็นแบบนี้ครับ มาดูว่า เวลาสตาร์ทครับ นี่ครับมันจะดีดครับ จะดีดแบบนี้ครับ จะดีดกลับแบบนี้ครับ ตอนนี้ติดอะไรไม่รู้ครับผม ตรงมีที่ติดครับ แต่ระบบสตาร์ทเนี่ยทำได้แล้วครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ มันดีดแล้วครับ ต้องถอดออกมาดูอีกครั้งนึงครับผม ว่าเขาติดอะไรครับ ที่เขาไม่ไม่ไปเนี่ยครับ ดูอีกทีครับ ไม่ลื่นครับ ถอดออกมาแล้วก็หมุนปกติครับ แต่พอใส่เข้าไปรู้สึกว่าติดครับ ลองใหม่ครับ ลองใหม่อีกทีนึงว่าติดอะไรครับ ตอนนี้ยังไม่ขันน็อตครับ ก็ได้นะครับ ยังไม่ขันน็อตนี่ก็ปกติครับ สตาร์ทได้ปกติครับ ลองขันน็อตครับ ไม่รู้เมื่อกี้ติดอะไรครับ พอขันแน่นแล้ว ติดหรือเปล่าครับ ก็ไม่ติดนะครับ ตัวนะครับ ขันน็อตสองสองแค่สองตัวครับ ตรงข้ามครับ นี่ครับ ก็ติดครับ พอขันสองตัวเข้าไปติดครับ เราก็ต้องหาสาเหตุให้เจอครับผมว่า มันติดอะไรครับ คงติดอยู่ตรงฝานี่นะครับ นี่ครับ พอเราคลายออกมาก็ พอคลายออกมาหน่อยนึงก็ขันได้ครับ แต่พอเราขันแน่นเข้าไปอีก กลายเป็นว่าติดครับ ต้องติดน็อตมีอะไรติดทั้งอย่างครับผม นี่ครับ พอขันแน่นเข้าไปแล้วติดครับผม คงมีอะไรสักอย่างครับ ไขออกมานิดนึงก็ไขได้ครับ อันนี้แก้ไม่ยากครับผมนี่เห็นไหมครับคลายออกมานิดนึงติดได้ครับก็คือตอนนี้ ยังไม่ได้ใส่ประเก็นนะครับ มันจะมีประเก็นอยู่อีกนิดนึงครับ แต่ว่าประเก็นมันขาดครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ครับ นี่แค่มา รีวิวให้ดูครับผม มาทำให้ดูให้เป็นแนวทางครับ ปัญหาที่ต้องแก้ก็คือตอนนี้คือ ถ้าขันฝาแน่นแล้วติดเนี่ย มันติดอะไรครับผม เราต้องหาให้เจอครับ ไม่น่าจะยากครับผม ดูแล้วไม่น่าจะยากครับ ติดอะไรครับผม ขันแน่นแล้วติด ต้องมีอะไรสักอย่างครับผมไม่เยอะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอครับผมอาจจะ เอ่อเป็นเพราะ ขันน็อตยังไม่แน่นก็ได้ครับตัวนี้ก็ยังไม่แน่นครับตัวนี้ก็ยังไม่แน่นครับ คือทำให้เป็นดูเป็นแนวทางครับผม ถ้าขันแน่นอาจจะไม่ติดก็ได้ครับ มันอาจจะเบียดอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ครับผมนะครับ มีรอยเบียดอยู่ครับนี่ มีรอยสีอยู่ครับ ตรงนี้ครับมีรอยสีอยู่ ไม่รู้จะติดตรงไหนครับผม ตัวนี้เป็น สำหรับตัวนี้เป็นเฟืองเฟืองปั๊มน้ำครับ สำหรับตัวนี้เป็นเฟืองปั๊มสองทีครับ เฟืองปั๊มสองทีตัวนี้เป็นเฟืองปั๊มน้ำครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคน ที่เข้ามารับชมครับผม ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ